สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กลางป่านะครับทุกคน วันนี้เราจะพากันมาหา ตาน้ำหรือจุดที่น้ำไหลครับ วันนี้เราจะมาต่อน้ำบนภูเขานะครับ ไปเพื่อไปใช้นะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูแหล่งน้ำก่อนนะครับ วันนี้ เจอหรือยังครับ ครับ เจอแหล่งน้ำซึมออกมา จากใต้ดินแล้วทุกคน เดี๋ยวไปดูกันครับนี่ตอนนี้เราอยู่กลางป่านะครับทุกคน
มันจะใส่เข้าไปอยู่ไหน
นี่ครับ ตรงนี้เป็นจุดน้ำซับครับทุกคนนี่
ขึ้นไปข้างบนถ่ายรูปไว้หน่อยถ่ายรูป
เดี๋ยวเราไปดูข้างบนทุกคนหลังจากที่เราหาแหล่งน้ำนะครับ กลางป่า ในช่วงหน้าแล้งนะครับ เราก็เจอแหล่งน้ำแล้วเราจะทำการนับก่อนะครับก่อก็คือก่อกั้นน้ำไว้นะครับ เพื่อเราที่จะใช้น้ำในช่วงหน้าแล้งนะครับนี่ครับ ตอนนี้กำลังผสมปูนนะครับ ทุกคน ผสมปูนเพื่อจะก่อ เดี๋ยวเราจะนำหินนะครับนำหินที่เราเตรียมไว้นะครับ มาก่อนะครับก่อเป็นเป็นพักก็คือเป็นที่กั้นน้ำไว้นะครับ แล้วเราจะใส่ตัวท่อบริเวณนี้นะครับ เพื่อที่จะให้น้ำไหลลงไปสู่ด้านล่างนะครับทุกคน บริเวณนี้เป็นจุดที่น้ำซึมออกมาจากใต้ก้อนหินนะครับ ก็คือใต้ป่าของเรานะครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะต่อน้ำลงไปที่สวนของเราด้านล่างครับ ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตร
จ้าไม่แน่ใจ
นี่ครับทุกคน หลังจากที่เรา เจอแหล่งน้ำนะครับ ที่เราจะ นำไปใช้นะครับ เราก็ทำการ เอาปูนนะครับโอบด้านข้างนะครับ ที่เราคิดว่ามันจะซึมลงไปนะครับ เราจะโอบ แล้วเราก็ใส่ท่อนะครับทุกคนดูครับ เอาท่อมาใส่นะครับ เอาท่อมาใส่ แล้วเราก็จะทำ เป็นคันกั้นไว้นะครับ เพื่อให้ตรงนี้มัน มีน้ำอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวเราจะ เอาท่อมา ต่อนะครับ เข้ากับ ตัวนี้นะครับ ตัวท่อที่เรา โอบปูนไปแล้วนะครับทุกคน นะครับแล้วขั้นตอนต่อไปผสมปูนแล้วก็ นำมา ก่อเป็นประพักกั้นน้ำ รอติดตามทุกคน เสร็จเรียบร้อยครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูการ ไหลของน้ำว่าเป็นยังไง นะครับ ด้านหน้านะครับน้ำ ไหล กำลังดีเลยครับทุกคน น้ำก็จะซึมออกจากใต้หินนะครับ เราก็จะทำอ่างไว้อย่างนี้ เพื่อชะลอน้ำ แล้วน้ำก็จะไหลลงมานี่ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ นี่ครับคนเห็นหรือเปล่า นี่ครับคือน้ำที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา สาย โดยจะเอาท่อหรือสาย พี อี นำมาต่อมาต่อ ลงไปที่สวนของเรา จะมีทางพักด้านล่างครับอันนี้คือจังหวะการไหลของน้ำนี่ ไหลทั้งวันทั้งคืนยังไงก็เต็มถังนะครับทุกคนนี่ นะครับเขาก็จะไหลอย่างนี้ นี่โดยเฉพาะหน้าแล้งถ้าไหลจังหวะนี้นี่โอเคเลยนะครับ เราก็จะมีถังพักไว้ด้านล่าง บนภูเขานะครับ น้ำก็จะไหล ความอุดมสมบูรณ์ของป่านะครับทุกคน นี่เราก็จะมาเรามาควัดเจอนะครับ เป็นร่องน้ำห้องน้ำแซบนะครับอันนี้ ร่องน้ำโบราณนะครับน้ำมันก็จะไหลออกมาจากพวกต้นไม้นะครับที่มันดูดซึมน้ำไว้ นะครับมันจะไหลลงสู่ห้วยด้านล่างนะครับ เราก็ ทำการมาต่อไปพักไว้เพื่อใช้ในการเกษตรหรือใช้ดื่มกินก็ได้นะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็พาเพื่อน พาเพื่อนมาทำการทำ ฝายกักน้ำ น้ำซึมน้ำซับเรียกว่าน้ำซับบ่อน้ำซับจากใต้ ลำธารใต้พื้นป่านะครับ เพื่อนำไปใช้ในการเกษตรนะครับทุกคน เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะพามาต่อ สายต่อลงไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ